นี้วัน final ความรู้สึกเป็นไงบ้างแข่งกันเสร็จแล้วจากที่เราแข่งกันมาเป็นเดือนเลย
ก็รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ ก็พวกเราก็ใช้เวลาอยู่กันที่ hotel โรงแรมนะคะปะแปดวันเจ็ดคืน ใช่ก็คือทำกิจกรรมกันทุกวันเลย มี mission กันเกือบทุกวันเลย มีสปอนเซอร์กันเกือบทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ สนุกมากๆ แล้วก็เหนื่อยกันด้วย แต่ทุกคนก็ไม่ท้อค่ะ ก็สู้ตายจนมาถึงวัน final วันนี้ค่ะ
ใช่
มีใครเสริมไหม
ค่ะก็ในทุกๆรอบค่ะทำเต็มที่กันทุกๆรอบเลย
ซันใช่
ทุกคนแบบว่าพยายามที่จะดึง skill ของตัวเองเนาะออกมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
อันดา
ค่ะ แล้วก็อ่าพอเข้ารอบวันนี้หนูก็ช็อกมากดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจกับน้องด้วยค่ะที่ได้
ขอบคุณค่ะ
สมมงจริง ๆ ค่ะ
เอย
ขอบคุณค่ะ
ก็อยากชื่นชมน้องๆทุกคนนะคะ ก็คือมีทุกคนเนี่ยอาจจะพื้นฐานไม่เท่ากันมาจากหลาย ๆ พื้นที่ต่างกัน แต่ทุกคนก็เต็มที่หมดเลย ไม่มีใครยอมแพ้กันในแต่ละ mission เลย ก็คือยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยจริง ๆ แล้วก็ขอชื่นชมน้องๆทุกคนเก่งมาก
ซันใช่เอ้ยไม่ใช่ จอร์เจียพูดผิด
ก็ขอบคุณโอกาสดีๆค่ะ แล้วก็วันนี้ยินดีกับน้องบีเอ็มด้วย
เอ้ย ขอบคุณค่ะ
เย้ congratulation
เหมาะสมกับรางวัลมากเพราะว่าพวกเราแบบผ่านภารกิจ ผ่านการทำ mission ต่างๆ มามากมาย แล้วก็เหมาะสมแล้วจริงๆขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามและเชียร์พวกเราอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังใจเลยค่ะ
ได้อะไรจากการแข่งขันครั้งนี้บ้างคะ
อย่างแรกคือหนูรู้สึกว่าได้การทำงานแบบใหม่ ได้เพื่อน รู้สึกว่าเราได้เพื่อน เพื่อนใหม่ ๆ สังคมใหม่ ๆ ที่พี่ๆทีมงานทุกคนหนูจำได้ทุกคนแบบว่ามันเป็นอะไรใหม่ ๆ ค่ะ แล้วก็การที่ได้ทำงานร่วมกัน เพราะว่าเรามีหลาย mission มากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวเป็นคู่เป็นกลุ่มอะไรเงี้ย มันทำให้เราได้แบบว่าสนิทกันมากขึ้น ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ดีใจทั้ง 30 28 และ 10 และ 5 และ 1 2 3 4เลยค่ะใช่ค่ะ ดีใจแทนทุกคนมากๆ แล้วก็พวกเราสิบคนจะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฝากผลงาน
โอเคก็
ที่จะเกิดขึ้น
อันดับแรกอ่ะ
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตวันที่ 17 นะคะ สิงหาคมเป็นคอนเสิร์ต Charlotte Possible 2 นะคะก็
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังสามารถกดบัตรกันได้นะคะ แล้วก็ฝากพวกเราด้วยสามารถเจอพวกเราได้บนคอนเสิร์ตได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ
เย้
โอเค แค่นี้
โอเคนะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะอ่ะเอาไมค์ออกไหมฮะ
ไม่ออกออก
เก็บไมค์ก่อน